โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ย รุนแรง รุนแรงจริงๆ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าใครรู้อยู่ฮะแต่แบบนี้อยู่ใกล้ไม่ได้ โอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดีๆความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะครับรอบนี้เราอยู่กับเจ้ารถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050E นะฮะที่เป็นรถขนาด 50 แรงที่เรียกได้ว่า จะบอกว่าเป็น 50 แรงที่แรงที่สุดณชั่วโมงนี้กันดีกว่านะครับว่ามันมีอะไรกันบ้างพิเศษยังไงเมื่อซื้อกับบริษัทไทไทแทรกเตอร์ครับตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันแบบรวดเร็วกันดีกว่าไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงกันมากนะครับคือโดยปกติอะครับทุกคนจอห์นเดียร์ 5050E อะ รถมันจะเป็นเครื่องยนต์นี้เว้ย อันนี้คือเดิมๆนะครับ เดิมๆนะฮะเป็นรถแทรกเตอร์เครื่องยนต์ 3029 นะครับ50 แรงมันจะมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบชาร์จให้อยู่ลูกหนึ่งนะครับ เนี่ยแล้วปกติมันจะเดินท่อกันอย่างนี้เว้ยเทอร์โบนะฮะ มันจะเดินกันอย่างนี้ นี่เห็นท่อนี้ไหมครับท่อนี้ก็คือท่อ ID นะครับ เนี่ยเห็นไหมท่อ ID เนี่ย เป็นท่อตรงนี้นะครับลามขึ้นไปลามขึ้นไปลามขึ้นไปเข้าไปเข้าไปจนถึงของเทอร์โบเนี่ยครับ นี่เห็นนะแล้วก็เข้าเทอร์โบนะครับ แล้วก็ ปกติจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนในระหว่างท่อเนี้ยท่อสีเขียวตัวเนี้ย ในระหว่างท่อสีเขียวตัวเนี้ยเนี่ยทุกคนเห็นไหม เราก็จะมา มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับรถอีกคันหนึ่งคือคันนี้ เราติดใบมีดแล้วเรียบร้อยตอนนี้ช่างทำงานอยู่เสียงดังหน่อย <laughs> เนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันอีกคันหนึ่งกับคันนี้ติดใบมีดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป เนี่ยอีกคันหนึ่งเราติดใบมีดเรียบร้อยชึบเห็นไหมครับทุกคน สิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมานะครับนั่นก็คือนะครับตัวอินเตอร์คูลเลอร์นั่นเองครับอันนี้เป็นอินเตอร์คูลเลอร์แท้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายนี่มากๆทุกคน ติดตั้งง่ายมากๆชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมขึ้นไว้นะครับว่าชุดหนึ่งเท่าไหร่นะฮะซึ่งติดตั้งง่ายมากๆนะครับเทอร์โบแท้นะครับสามารถติดตั้งได้กับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050D 5050E แล้วก็ 5065E นะครับสามารถติดได้นะครับถ้ารถสำหรับรถที่มีเทอร์โบที่แบบไม่มีอินเตอร์ของจอห์นเดียร์นะครับ ทีนี้ทุกคนจำท่อเมื่อกี้ได้ไหมฮะท่อตรงนี้ใช่ไหม ท่อตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นแบบโน้นนะทีนี้เราจะเดินมาพาดผ่านตรงนี้ครับก็เป็นท่ออินเตอร์นี่ พาดผ่านท่ออินเตอร์นะฮะ แล้วก็เข้าอินเตอร์ชึบเราก็เข้าไปยังจุด นี้ ซึ่งเมื่อกี้มัน จุดนี้ ซึ่งเมื่อกี้มันไปเข้าท่อไอดีนะครับแต่ว่าทีนี้เราเข้าไปผ่านอินเตอร์ก่อน เข้าไปผ่านอินเตอร์ก่อนถามว่าเข้าผ่านอินเตอร์ทำไมอ่ะทำไมต้องเข้าผ่านอินเตอร์อ่ะก็คืออินเตอร์คูลเลอร์มันก็บอกอยู่แล้วว่า cooler ก็คือสร้างความเย็นให้อากาศนะครับเพื่อให้ห้องโดยสารเนี่ย ห้องไม่ใช่ห้องโดยสารนี่เพื่อให้ห้องเผาไหม้เนี่ยมีการจุดระเบิดได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับคือเอาง่ายๆว่าจุดใส่อินเตอร์เข้าไปเนี่ย มันสามารถทำให้การเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั้น สะอาดยิ่งขึ้นนะครับนี่ฮะมันเป็นจุดเว้าจุดโค้งของมันพอดีอยู่แล้วครับเพราะเราใช้ของแท้หมดเลยนะครับอินเตอร์แท้ท่อยางแท้แล้วก็ท่อนี้แท้นะครับ ของจอห์นเดียร์เลยเราติดให้นะครับ ถ้าแบบของเดิมนี่เห็นไหม ในแบบของเดิมมันจะมีน็อตอยู่นี่ฮะ2จุดเห็นไหมครับคุณเอาน็อตตัวนี้ออก แล้วก็น็อต2จุดเห็นไหม เอาน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ใส่ท่ออินเตอร์ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาคุยในเรื่องของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันนี้ดีกว่าสำหรับสเปคของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์คันนี้มันมีอะไรกันบ้างสำหรับจอห์นเดียร์ 5050E ทำไมมันถึงขายดีนะฮะในรุ่นของ50แรงนะครับนั่นก็คือนะครับนี่เลยจุดเด่นของเขานะฮะ คานหน้าเป็นคานหน้าระบบเปิดนั่นเองนะครับให้ความแข็งแรงทนทานนะครับ สามารถรับทั้งแรงกดแรงลากนะครับแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับในของ คานหน้าระบบเปิดเนี่ยมันใช้เฟืองแบบ planetary gear นะครับเป็นเฟือง planetary นะครับ เพื่อที่จะขับเคลื่อน ให้ล้อเนี่ยผ่านอุปสรรคได้ดีนะครับสามารถส่งแรงบิดไปที่ล้อได้ เยอะมากๆนะครับมันจะใช้งานได้ดีกว่า รถแทรกเตอร์ที่ไม่มีเฟืองแบบ planetary gear นะครับเพราะว่าตัว planetary gear เนี่ยมันจะมีทั้งอยู่ตรง ดุมล้อหน้านะครับแล้วก็ ล้อหลังมันก็จะมีนะฮะล้อหลังมันก็จะอยู่ในช่วงนี้ ช่วงของ ต้นๆของเสื้อเกียร์เนี่ยมันก็จะมีเฟือง planetary อยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมขึ้น part ให้ดูนะครับในแต่ละอันว่ามันอยู่กันยังไงนะครับถ้าเป็นเฟืองแบบนี้ผมบอกเลยว่ามันจะ สร้างแรงฉุดแรงบิดได้ดียิ่งกว่าเฟืองแบบ bevel gear นั่นเองนะครับพูดถึงคันหน้าพูดถึงเครื่องไปแล้วเพราะเครื่องผมเปิดหมดไปตอนนั้นเรามาคุยถึงเรื่องเกียร์นะครับเกียร์ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ตัวนี้ก็คือเกียร์โปนั่นเองนะครับนี่ เป็นรถแทรกเตอร์เกียร์โปนะครับนั่นก็คือเกียร์อะไรนั้นนะฮะเป็นเกียร์แบบ 12 เกียร์เดินหน้าแล้วก็4เกียร์ถอยหลังนั่นเองมาดูนะฮะ อันนี้ 1 2 3 R ปกตินะครับแต่ว่าตัวนี้ มันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือ A B C D นั่นเองมีเพิ่มตัว D เข้ามานั่นเองนะครับเลยทำให้มีช่วงจังหวะของเกียร์ช่วงเกียร์ที่ให้สามารถทำงานได้มากถึง 12 เกียร์ในเกียร์เดินหน้าแล้วก็4เกียร์ในเกียร์ถอยหลังนั่นเองเท่านั้นยังไม่พอนะครับรถ50แรงบ้าอะไรนะทุกคนรถ50แรงอะไรนะฮะที่ใช้ใบมีดด้านหน้าขนาด7ฟุตนั่นเองนะครับ ใช้ใบมีดด้านหน้าขนาดความกว้างเท่ากับรถ90แรงอ่ะโอ้โหเล่นแบบว่าปาดดิน10ล้อได้สบายๆครับสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในรุ่นของ 5050E นะครับน่าจะเป็นรุ่น50แรงที่ใหญ่ที่สุดณตอนนี้ของท้องตลาดในประเทศไทยนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่สุดณตอนนี้ของท้องตลาดในประเทศไทยนะครับทีนี้เรามาดูช่วงท้ายมาดูแบบตัวเดิมๆกัน อันนี้ช่วงท้ายเดิมๆมาจากโรงงานก็จะเป็น copper แบบนี้นะครับแต่ทีนี้เราจะเปลี่ยนนะฮะจากที่เราติด copper แบบนี้เราจะถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็น copper แบบใหม่นะครับที่ใช้เป็นแบบเกลียวแล้ว ถามว่าแล้วแบบเกลียวกับแบบนู้นอันไหนดีกว่ากันอ่ะ แบบนี้มันจะแน่นกว่าครับแล้วมันจะไม่ค่อยรั่วนะครับมันนานๆไปมันจะไม่รั่วแต่อีแบบ copper เนี่ยนานๆไปมันจะรั่วครับเพราะว่ามันใช้เม็ดลูกปืนแล้วมันสามารถขยับได้นั่นเองนะครับทุกคนมันก็เลยจะนานๆไปแล้วมันจะรั่วนั่นเองแล้วก็แก้ไขใช้เป็นแบบเกลียวไปนะครับ นี่ครับด้านท้ายมันก็จะมีขนาดใหญ่นะครับแข็งแรงทนทานนะครับนี่คือรุ่น E Series เลยนะทุกคนก็คือจอห์นเดียร์จะแบ่งเป็น2แบบนะครับนั่นก็คือรุ่น D Series แล้วก็รุ่น E Series ช่วงไอ้คันนี้มันจะเป็นรุ่น E Series ที่ช่วงของอะไหล่เนี่ยสามารถ merge กันได้สามารถใช้รวมกันได้หลายชิ้นมากๆดังนั้นผมบอกเลยว่าอะไหล่ของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในรุ่นของ E Series และ D Series เนี่ยราคามันไม่แพงนะครับแต่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับจอห์นเดียร์ 5050E นะครับและจอห์นเดียร์ในรุ่นอื่นๆของร้านไทไทแทรกเตอร์บริษัทของ Tractor BOYz เองนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับจอห์นเดียร์นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดตามติดต่อขอได้ตามที่อยู่ในรายละเอียดนี้แล้วกันนะครับไงฝากไว้ด้วยสำหรับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050E ถ้าซื้อกับไทไทแทรกเตอร์ในวันนี้นะครับ เราแถมฟรีนะครับเนี่ยเซตนี้เลยเราขายราคาเดิมด้วยนะครับ เราแถมฟรีใบมีดด้านหน้านะครับนี่ใบมีดด้านหน้าตัวนี้ให้นะครับใบมีดด้านหน้าผมบอกก่อน ใบมีดด้านหน้าผมมีกาดกระจังให้นะทุกคนแต่ว่าเรายังไม่ใส่เพื่อเราจะมาถ่ายคลิปก่อน เรามีกาดกระจังหน้าให้แต่เรายังไม่ใส่เรามาถ่ายคลิปก่อนเพื่อให้มันเห็นอินเตอร์คูลเลอร์ได้ชัดเจนนะครับ เห็นอินเตอร์คูลเลอร์ชัดเจนแล้วก็อันที่2นะครับคือเราแถมชุดอินเตอร์คูลเลอร์นี้ให้นะครับสำหรับใครที่ซื้อรถแทรกเตอร์กับ taitaitractor นะครับก็ฝากไว้ด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูท้ายคลิปเรามาดูคลิปการใช้งานของรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050E คันนี้กันดีกว่านะครับ ใส่ท่อนี้เสียงแบบนิ่มๆเลยอ่ะใครสนใจท่อนะครับ 2,200 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับใส่รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ได้แบบได้เลยอ่ะ ใส่รถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ได้เลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อันนี้ผมให้เขาขับช้าเองนะครับเมื่อกี้ผมตามไม่ทัน <laughs> โอ้ยโอ้ย ตรงเมื่อกี้วิ่งถ่ายตามไม่ทัน ก็เลยพี่จรูนศักดิ์เขาขับช้าหน่อยนะมาดูกันต่อดีกว่าว่าเป็นไงนะฮะ แต่ละคนก็มีสไตล์การปั่นเป็นของตัวเองนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนขับกันนะครับ โอ้โห โอ้โห โอ้กลัวหลบหลบหลบหลังต้นปาล์มครับ อยู่ใกล้ไม่ได้แล้วหลบผมตอนนี้ผมหลบแบบมืออาชีพแล้วดูเลยมันปลิวถ้าคุณเห็นโอ้โหนี่เลยเห็นไหม อย่าอยู่ข้างหลังครับ โอ้ยลมแรงอย่างนี้จะบินโดรนขึ้นได้มั้งวะเนี่ย ทีนี้เรามาดูเศษซากอารยธรรมที่ปั่นกันดีกว่านะครับ มาเปรียบเทียบกับ mower นะเดี๋ยวผมให้ดู ของ mower ว่าการปั่นมันออกมาเป็นยังไง อันนี้คือ slasher ก็คือปั่นแบบนี้ครับ สภาพก็จะออกมา กระจัดกระจายหน่อยแต่ถ้าของ mower เนี่ย ของ mower มันจะเรียบ เนี่ยคือกระจัดกระจายหน่อยมันเหนียวนะยังเป็นปาล์มสดอยู่ทุกคนเห็นไหมยังเขียวๆยังเขียวๆอยู่มันเลยเหนียว ที่จริงมันต้องแห้งๆนะมันจะตีแล้วมันแตก อันนี้ยังเป็นปาล์มสดอยู่ นะครับทางปาล์มสดอยู่เรามาดูกันต่อ มาไปพี่น้อง ทีนี้ค่อมกลางแล้วนะครับ จะไหวไม่ไหวมาดูกัน ต้องลอยรอบให้สูงกว่านี้สักนิดนะ แหมเอ้ยหลบเว้ยโอ้ยเหยียบอะไร โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ย รุนแรง รุนแรงจริงๆ อยู่ใกล้ไม่ได้ครับ ถ้าใครรู้อยู่ฮะแต่แบบนี้อยู่ใกล้ไม่ได้ ดูโอ้โหปลิวมาเยอะแยะไปหมดเลยพี่น้อง แหมเอ้ย โอ้โห หลบครับหลบครับหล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 บวิ่งครับวิ่งครับวิ่งวิ่งครับวิ่งโอ้โหแรงมาก โอ้โหไม่ธรรมดา โอ้โห ใจมุมพัน ปัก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 เลยฮะ โอ้โหสุดยอด